ยังอยู่อีกเหรอ
อยู่สิจ๊ะ
โอ้ย
อือฮึ
ของแปลก
อะ
ฉันไม่ต้องการไอ้เพื่อนๆแกฉันไม่ต้องการ
อะทำไม
ฉันต้องการของที่แปลกกว่าหน้าแกน่ะมีไหม
บุ้ยแปลกกว่าหน้าก็ต้องพอลล่าเทเลอร์สิ
โอ้ยพอล่าพอเหอะมึงอะ อย่าลืมนะ จับควายแล้วไปฆ่าทิ้งซะ แล้วก็ตัดคอมันมาแขวนโชว์ไว้ที่บ้านฉัน <laughs> ฉันชอบฉันชอบควายฉันชอบของแปลกจำไว้ ฉันไปละ ฉันจะไปหาเสมียน <laughs> ฉันจะให้รางวัลแกไอ้สอดฉันชอบจะมาไว้ของแปลกของแปลก <laughs>
ผมครับ โอ้ย วันนี้โอ้มีความสุขจริงๆเลยโอ้ ย ยู เอาเอา
เน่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 
เอา อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยตึงตึง
นี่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 มึงพอได้แล้ว
ทำไม
กูเห็นกี่เรื่องกี่เรื่องนะมึงก็ไปตื่นตื่นปลุกของเดี๋ยวป้าเดี่ยวแม่งล้อเล่นไงไป
โอ้โอ้โห
แทบทุกเรื่องเลย
โอ้โหคำไม่พูดดีแหมอีจ๋าเนี่ยแล้วกี มึงอะอะไรแม่ขอร้องเรียนมหาวิทยาลัยโอ้ย
มหามหาลัยไปเท่งวิทยาลัยไอ้ชิบหาย
โอ้ แหมนางนางกูจะได้นางอีโว้ย
แหม มึงนี่นะ
ทำไม
พอนายไม่อยู่นะมึงอะทำเป็นเขาขึ้นวอใช่นะ
อือหือแล้วมึงอีจ่ากูได้ไหมอย่างมึงหาได้ไหมควายอ่ะเออ
ควาย
เออ
ควายหัวเดียว
เออ
<laughs> มึงคิดว่าแปลกเหรอ
ทำไม
กูจะหาให้แปลกยิ่งกว่ามึงอีก
มึงหาอะไรมาแปลกๆหาอะไร
กูจะขาควายสองหัวน่ะไม่แปลกยิ่งกว่ามึงเหรอฮะ
เฮ้ยควายสองหัว มึงพูดแล้วนางขาวแล้วมึงจะหามาที่ไหน
รับรองอ่ะกูหาได้นะมาดามน่ะจะต้องรักกูแน่นอน
โอ้โหนี่มึงจะไปหาที่ไหนทั้งโลกทั้งโลกเนี่ยกูพลิกแผ่นดินหาก็ไม่เจอโอ้โห คำเป็นคุยอีจ๋าใช่ไหม
แหม ล้อเล่นอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยของกูห้ามใจเพราะผู้กำกับบอกไม่ให้ใจ
อ่ะงั้นตึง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 
เออ เออ
ตึงตึงมีเรื่อง
อู้ไม่มีเรื่องแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะเรื่องนี้เรื่องไม่มาหาโอ้โห อูไม่อยากคุยกับคนไร้สาระอูไปทำตามคำสั่งที่มาดามสั่งดีกว่าไปฆ่าหวาย แล้วเอาหัวกะโหลกมาแหวงอูไปก่อนนะ วันนี้มีความสุขดีเลย
เออเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกับควายสองหัวกู
กะโหลกมันมาเป็นเครื่อง ประดับ
อืมเอางี้แล้วกันฉันขอซื้อต่อสองหมื่นอะ
ฮะ โอ้ย ได้เลยเอาไปเลย เอา
ฮะ
เดี๋ยว แล้วแล้วข้าจะเอาหัวกะโหลกควาย ที่ไหนอะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการให้แต่เราเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันเอาควายไปเก็บก่อนแล้วกัน
เอ้ย
เดี๋ยวนะ
สองหมื่นหวังเออ แล้วแถมได้กะโหลกควายด้วยนี่ อุ้ย
ฟุกพี่
อุ้ย
ฟุกจริงๆ
บุกเออ
เธออยู่ไหน ได้ยินเสียงใครมาดู
มาดามคะ
โอ้ย
นี่ค่ะ
ขอบใจจ้าเกดอืม
ค่ะนี่แล้วก็ นี่เช็คค่ะมาดาม
อืมมาทำกับลืมแน่อืมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะใบละหมื่นสิบใบโอเคขอบใจมากจ้า
ค่ะ ค่ะมาดามคะแล้วก็ ช่วงบ่ายเนี้ยเกดขอลางานครึ่งวันนะคะ
เอ้า จะไปไหนละจ๊ะ
พอดีญาติป่วยอะค่ะ
ว้ายตายแล้วญาติป่วยเหรอ
ค่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากไปทำอะไรก็ไปทำเลยนะไปเลยแหมจะเสียดายจังเลยอ่ะอยากจะโชว์ของดีให้เกดดูแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันอื่นเข้ามาดูก็ได้อยากไปทำอะไรก็ไปทำเลยนะ
ค่ะมาดามขอบคุณมากค่ะ
อุ้ยวันนี้มาดามสบายใจอยากทำอะไรทำเลยมีความสุขมาก
ค่ะ งั้นเกดขอเลยขอตัวลาเลยนะคะ
ๆอาจารย์ไปเลยจ้า โอ้ โอ้ย มีความสุขมาก ควาย อุ๊ย พูดถึงควาย ไปดูเจ้า เอสโซ่มาดีกว่าว่ามันฆ่าควายแล้วตัดหัวควายมา ตั้งโชว์ไว้หรือยัง มันจะจัดแบบไหนมันจะ ทำสวยหรือเปล่าไปดูเองดีกว่าเดี๋ยวฉันได้บอกมันว่าจะเอาเขาควายเอียงไปทางนี้ทางนู้นทางนี้ ภูมิใจภูมิใจ อืมอืม เอสโซ่ น่ารักมากๆควายควายจะมีแต่ควายควายควาย
เฮ้ยเอสโซ
อ่าอ่าโอ้ยตกอกตกใจหมดเลยมาไม่ให้ดูไม่เสีย